หลังคาโรงงานนะคะ ดู หิมะ ส่วนอีกซีกนึงก็ น้ำแข็งล้นๆจุกๆเลยนะคะ โอ้ยเนาะ นี่ ก็คือข้างในโรงอ่ะไม่ไม่มีคนนะคะ ข้างในอ่า ความหนาวน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาค่ะ เหมือนกับว่า อ่าเปิดฮีตเตอร์ไว้เพื่อ ให้เครื่องจักรหรือว่าอะไรไม่แตกเสียหายนะคะ แต่ไม่มีคนอยู่ไม่มีคนทำงานนะคะ ก็จะใช้ฮีตเตอร์ เหมือนแอร์เนี่ยค่ะ มีคอมเพรสเซอร์อยู่ตรงนี้ แล้วก็ข้างในก็เหมือนแอร์แต่ว่าเป่าลมอุ่นออกมาค่ะ ดูหน้าต่างดิ น้ำแข็งเกาะละ นี่ขนาดหน้าต่างสองชั้นนะคะ หน้าต่างสองชั้นดูเนี่ยขอบหน้าต่างสองชั้น แล้วระหว่างกลางน้ำแข็งเกาะเต็มเลย